ครับ สวัสดีครับ ผมเมธาคชาพิชาตินะครับ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดพิจิตรนะครับ ก็ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ ที่เกิดแผ่นดินไหวในช่วงประมาณช่วงบ่ายๆนะครับ ก็หลายคนมีความเป็นห่วง
เป็นไงบ้างครับพาดูหน่อยครับ
ครับก็ โดยโดยภาพรวมนะครับกำแพงก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ บ่อจระเข้แล้วก็ อาคารแสดงพันธุ์ปลานะครับ ที่ศูนย์ดูแลอยู่ นะครับสำหรับบ่อจระเข้นะครับ ที่เรามาดูวันนี้เนี่ย ก็สภาพทั่วไป ยังปกติดีอยู่นะครับ ไม่มีความเสียหายอะไร จระเข้ก็ ยังคงอยู่เป็นปกติ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เรา ก่อสร้างนะครับ อยู่ในช่วงที่ผู้รับจ้างกำลังดำเนินการก่อสร้างก็เลยปิดปรับปรุงชั่วคราว ก็ จะเปิดให้ดำเนินการก็ประมาณหลังเดือนพฤษภานะครับ
จระเข้ในบ่อเราตอนนี้มีประมาณกี่ตัวครับ
ตอนนี้มีประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตัวนะครับ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ก็ส่วนใหญ่เป็นจระเข้ที่ จับได้จากธรรมชาติเป็นลักษณะเป็นของกลางที่ไม่มีเจ้าของนะครับ ในเขตภาคเหนือเนี่ยก็จะ เวลาหน่วยงานกรมประมง จับได้หรือว่าชาวบ้านนำมาให้ก็ส่วนใหญ่ก็จะนำมา พักไว้ที่พิจิตรแห่งนี้นะครับ
ครับ โดยสรุปแล้วก็คือบ่อเราก็ยังแข็งแรงมั่นคงเป็นปกตินะครับ
ใช่ครับ
หลายคนบอกว่าเกิดแผ่นดินไหวแล้วบ่อจระเข้ยังอยู่ดีไหมนะครับเราเลยมา ดูกันนะครับว่าบ่อจระเข้นั้นยังอยู่ดีนะครับสภาพมั่นคงแข็งแรงเนื่องจากบ่อจระเข้ไม่ใช่อาคารสูง
ครับใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นส่วนที่จะได้รับกระทบเนี่ยก็คือพวกอาคารสูงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็นี่คือบ่อจระเข้จังหวัดพิจิตรนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนไอ้เข้มันก็เลยไปนอนอยู่ในน้ำ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวมันก็จะมานอนอาบแดดลอยกันเป็นแพเลยทีเดียวตอนเกิดแผ่นดินไหวจระเข้มันตื่นตระหนกตกใจกันบ้างไหมครับเนี่ย
ผมว่ามันน่าจะไม่รู้สึกอะไรนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มันอยู่ในในน้ำเนาะมันอาจจะมีน้ำกระเพื่อมบ้าง เพราะว่าที่ในศูนย์ของเราเนี่ยในบ่อเลี้ยงปลาเนี่ย น้ำก็กระเพื่อมกระชอก กระเด็นเลยนะครับ ในนี้ก็คือก็มีน้ำกระเพื่อมบ้างเล็กน้อย
ส่งผลอะไรต่อความเป็นอยู่จระเข้ไหมฮะเรื่องตื่นตระหนกตกใจไม่กินอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไม่ไม่มีผลนะครับ เพราะว่าเราให้อาหารเป็นประจำอาทิตย์ละครั้งอยู่แล้ว ก็เวลามาให้เมื่อเมื่อวันศุกร์ที่แล้วก็มาให้ อันนี้ ลองมาเรียกมันเนี่ย ปกติคนเลี้ยงเขาก็จะมีวิธีการเรียกมา มันก็จะเข้ามาหา เพื่อจะมารอรับกินอาหารก็ปกติดีครับ
น้ำในบ่อสีเขียวๆนี่มีผลต่อจระเข้ไหมฮะถ้าเปลี่ยนบ่อยๆจะดีไหมฮะเห็นเขาบอกบางคนก็บอกโอ้ยบ่อเขียวอีเลยน้ำเน่าน้ำเสียอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยแหละครับผม
คือลักษณะน้ำน้ำในบ่อจระเข้เนี่ยมันจะต่างกับน้ำที่อยู่ในบ่อปลาหรือบ่อธรรมชาติ
ใช่
เนื่องจากว่า อ่ามันจะมีส่วนหนึ่งข้างล่างถึงแม้ว่าจะเป็นปูนมันก็จะมีขี้เลนบางส่วน ที่ที่ตกอยู่เป็นตะกอนข้างล่างทำให้ มันเกิดเขาเรียกแพลงก์ตอนแพลงก์ตอนสีเขียวๆเนี่ยครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะถ่ายออกไปแล้วมันก็ยัง มีพวกนี้เกิดขึ้นเพราะว่าน้ำมันจะเป็น สารอินทรีย์ค่อนข้างเยอะเนื่องจากเราให้เป็นอาหารสดเป็นพวกไก่
ครับ
โครงไก่ ลักษณะสีน้ำมันจะเป็น อย่างนี้ตลอดเวลา แม้ว่าเราจะถ่ายแล้วก็เพิ่มน้ำแล้วเนี่ยสีมันก็จะออกเขียวๆแต่ว่าคุณภาพน้ำเนี่ยไม่ได้เสียน้ำมันไม่ได้เน่านะครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็พูดง่ายๆมันเป็นวิถีชีวิตของเขาที่เขาต้องอยู่แบบนี้
มันเกิด ใช่ ใช่ครับ
นะครับหลายคนพอเห็นบ่อเขียวๆก็จะเข้ามาแสดงความคิดเห็นสงสารน้องชาละวันเหลือเกินว่าทำไมอยู่บ่อสีเขียวๆแต่จริงๆแล้วสัตว์ชอบเขาชอบแบบนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
เอา
ถ้านักท่องเที่ยวที่มาช่วงนี้ก็สามารถชมได้ ภายนอกนะครับภายนอกก็สามารถยืนชมได้แต่ว่าภายในตอนนี้เราปิดปรับปรุงนะครับส่วนอาคารเก้าเหลี่ยมก็สามารถที่เข้าไปชมได้ทุกวันนะครับวันจันทร์เราหยุดหนึ่งวัน นะครับ
ครับ
ส่วนถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเป็นโรงเรียนเป็น นักเรียนอะไรเงี้ยถ้าเกิดมาเป็นหมู่คณะก็ถ้าแจ้งล่วงหน้าเราก็อาจจะ
มาเป็นหมู่คณะ
เปิดให้เป็นกรณีพิเศษแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นำชมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับที่สำคัญคืออย่าโยนขวดพลาสติก
ใช่ครับ
อย่าโยนขวดแก้ว
ครับ
ลงไปในบ่ออย่าขว้างปลาจระเข้
ใช่ครับ
นะครับ